สองวันนี้เขากินอะไรกันก็ไม่รู้ ซุป ไอ้ จักขึ้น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  จักขึ้น 너무 커. <laughs> 너무 커. น่ารักไหมล่ะคะ เขากินเองได้ด้วย โอ้สำเร็จไหม 할 수 있어? ว้าว ดูหน้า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 เธอ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
다 먹었어? 아니야, 하나만 해, 하나만. 우선 하나만. 하나만.
อาหารยังไม่มาเลย ไปกันนะ หิวมาก บ๊ายบาย 주성 안녕. เย้ ไปแล้ว